โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย ได้ดำเนินการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา และระบบการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัดมาอย่างต่อเนื่อง ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในระหว่างปีการศึกษา 2549 ถึง 2553 มีดังต่อไปนี้ ด้านการบริหารและจัดการศึกษา การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ พัฒนาสถานศึกษาระยะ 5 ปี หลังจากผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกระยะที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2548 มีการชี้แจงให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องรับทราบ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยทุกหน่วยงานมีการวิเคราะห์สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็น และนำข้อมูลมาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่มีสาระสำคัญ และรายละเอียดครบถ้วน ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม นำเสนอคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาพิจารณาเห็นชอบ และจัดประชุมชี้แจง ให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายรับรู้ และเข้าใจอย่างทั่วถึง การนำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาไปใช้ ในการนำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาไปใช้ โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติการเป็นประจำทุกปี โดยนำผลการประเมินมาพิจารณา มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ และผู้รับผิดชอบงาน ด้านการประกันคุณภาพชัดเจน มีการให้ความรู้เกี่ยวกับระบบการประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง บุคลากรทุกฝ่ายร่วมกันวางแผน สามารถนำแผนไปใช้ มีการติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลอย่างต่อเนื่อง มีการสรุปและจัดทำเป็นรายงานประจำปีทุกสิ้นปีการศึกษา การพัฒนาองค์กร โครงสร้าง ระบบการบริหารงาน และสารสนเทศ โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานครอบคลุมทุกฝ่าย ทุกตำแหน่งงาน มีหน้าที่และภาระงานชัดเจน มีมาตรฐานการปฏิบัติงาน โดยมีคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ทำหน้าที่กำกับ ดูแล ตรวจสอบ ให้คำแนะนำ และให้ความเห็นชอบต่อการบริหารจัดการของโรงเรียน โรงเรียนมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีคำสั่งมอบหมายงาน มีคู่มือการปฏิบัติงาน มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่สอดคล้องกับกฎกระทรวง มีการตรวจประเมินภายในโดยครูและบุคลากร และให้ข้อมูลย้อนกลับเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาระบบสารสนเทศที่ครอบคลุมงานทุกด้าน ทั้งด้านผู้เรียน ด้านทรัพยากรทางการศึกษา ด้านการจัดการเรียนการสอน และด้านบุคลากร โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย มีโปรแกรมบริหารแผนปฏิบัติการที่พัฒนาขึ้นโดยบุคลากรของโรงเรียน ทำให้การบริหารแผนปฏิบัติการประจำปีมีประสิทธิภาพ มีความสะดวก และรวดเร็วยิ่งขึ้น โรงเรียนมีการกระจายอำนาจการบริหารงานไปตามโครงสร้างที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการสถานศึกษา การบริหารสถานศึกษาอยู่ในความรับผิดชอบของคณะกรรมการบริหารภายใน ที่กระจายอำนาจการบริหารงานลงไปตามสายงาน โดยแบ่งเป็นฝ่ายวิชาการ และฝ่ายสนับสนุนการเรียนการสอน มีการตั้งคณะกรรมการนิเทศ ติดตามการทำงานของทุกฝ่ายอย่างต่อเนื่อง มีการเก็บรวบรวมข้อมูล และประเมินตามแผนปฏิบัติการปีละ2 ครั้ง และนำเสนอผลการตรวจประเมินให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย การจัดทำรายงานประจำปี มีการจัดทำรายงานประจำปีทุกปีการศึกษา โดยมีสาระสำคัญครบถ้วน นำเสนอต่อคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา หน่วยงานต้นสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และเผยแพร่ต่อสาธารณชน ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ในแต่ละปีการศึกษา ทุกหน่วยงานจะนำมาวิเคราะห์ และวางแผนเพื่อพัฒนาคุณภาพงานในปีการศึกษาต่อไป การพัฒนาบุคลากรให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีวุฒิ ความรู้ ความสามารถตรงกับงานที่รับผิดชอบ ในด้านการพัฒนาครูและบุคลากร โรงเรียนได้จัดทำคู่มือและแนวปฏิบัติสำหรับครู นอกจากนี้ยังมีแผนโครงการที่ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในทุกด้าน ทั้งด้านคุณธรรม จริยธรรม ด้านการอบรมให้ความรู้เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงาน และด้านสวัสดิการ บุคลากรทุกคนมีความรู้ ความสามารถตรงกับงาน และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา มีการประเมินการปฏิบัติงานทุกฝ่าย และนำผลการประเมินไปวางแผนเพื่อพัฒนาบุคลากรในปีการศึกษาต่อไป ผลจากการพัฒนาครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีครูและบุคลากรของโรงเรียนเป็นผู้มีผลงานดีเด่น ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติ ด้านการจัดการเรียนการสอน การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ครูทุกคนสามารถวิเคราะห์และพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสม สอดคล้องกับผู้เรียน และนโยบายการจัดการศึกษาของโรงเรียน มีการจัดทำหลักสูตรที่มีสาระสำคัญครบถ้วน คณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ให้ความเห็นชอบการใช้หลักสูตรสถานศึกษา มีการนิเทศ ติดตาม และประเมินการนำหลักสูตรไปใช้ มีการรายงานผลการประเมิน มีการเผยแพร่ และนำผลการประเมินไปใช้ปรับปรุง และพัฒนาหลักสูตรต่อไป การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ การเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ ครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกระดับชั้น มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีเนื้อหาสาระครบถ้วน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล รายกลุ่ม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ โดยหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ฝ่ายวิชาการ หัวหน้าระดับการศึกษา และผู้บริหาร ทั้งก่อนและหลังการสอน จัดให้มีการนิเทศ การเรียนการสอนอย่างน้อยปีการศึกษาละ2 ครั้ง และให้ข้อมูลย้อนกลับไปปรับปรุงพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น มีการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพครูในด้านการใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ มีการอบรมครูทุกคนในด้านเทคนิค และวิธีการสอน สนับสนุนการพัฒนาสื่อ และนวัตกรรม และการทำวิจัยในชั้นเรียน ครูร้อยละ 90 สามารถผลิตสื่อที่ใช้เทคโนโลยี และนำมาใช้ในการเรียนการสอน และครูกว่าร้อยละ 90 มีการทำวิจัยในชั้นเรียนทุกปีการศึกษา มีการประเมินสื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้จากผู้เกี่ยวข้อง มีการให้รางวัลผลงานสื่อเทคโนโลยี และผลงานวิจัยในชั้นเรียนของครู ตลอดจนจัดมีการเผยแพร่ผลงานเป็นประจำทุกปี การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างหลากหลาย ครอบคลุมทุกด้าน ดังนี้ แต่ละกิจกรรม นักเรียนทุกคนมีโอกาสเข้าร่วม ทุกกิจกรรมมีการประเมินและติดตามผล สรุป และรวบรวมข้อมูล จัดทำเป็นรายงาน พร้อมภาพประกอบ และนำเสนอผ่านระบบสารสนเทศของโรงเรียน การจัดสภาพแวดล้อม และบริการที่ส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อม และการให้บริการแก่นักเรียนอย่างเหมาะสมในทุกด้าน จัดบุคลากรดูแลรับผิดชอบ ด้านอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีพยาบาลประจำโรงเรียน ดูแลและส่งเสริมสุขภาพอนามัย มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มีศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ ดูแล และให้บริการสารสนเทศ เพื่อการเรียนรู้ และการบริหารจัดการของโรงเรียน จัดสรรแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนได้แก่ ห้องศูนย์การเรียนรู้ในอาคารร้อยปี สถาบันแฮริส พิพิธภัณฑ์โรงเรียน และจัดให้มีห้องสมุดในทุกระดับการศึกษา แต่ละฝ่ายมีแผนงาน โครงการชัดเจน มีการติดตาม มีการประเมิน และสรุป จัดทำเป็นสารสนเทศของแต่ละฝ่าย การสร้างความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับบ้าน ชุมชน หน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอกอย่างหลากหลาย โดยอยู่ในความดูแลของฝ่ายกิจการนักเรียนและชุมชนสัมพันธ์ มีผลงานเด่นที่เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษาและชุมชน ดังนี้ ระบบประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน โรงเรียนได้พัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับโครงสร้างและบริบทของโรงเรียน โดยแบ่งออกเป็น 6 ขั้นตอน คือ ขั้นที่ 1 ขั้นศึกษาและวิเคราะห์ โดยศึกษาข้อมูลจากผลการประเมินในปีการศึกษาที่ผ่านมา วิเคราะห์มาตรฐานการศึกษา เป้าหมาย นโยบายของต้นสังกัด และจุดเน้นของโรงเรียน ขั้นที่ 2 ขั้นวางแผน โดยให้แต่ละกลุ่มไปร่วมกันวางแผน ให้สอดคล้องกับมาตรฐานและเป้าหมายที่กำหนด ขั้นที่ 3 ขั้นปฏิบัติ โดยมีการประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจผู้เกี่ยวข้องทุกระดับ แต่ละฝ่ายนำแผนไปปฏิบัติ และจัดระบบสารสนเทศ เพื่อการประกันคุณภาพ ขั้นที่ 4 ขั้นตรวจสอบ จัดมีการตรวจประเมินภาคสนามในทุกระดับการศึกษา มีการประชุมชี้แจงเตรียมความพร้อม ดำเนินการตรวจประเมินภายใน และนำเสนอข้อมูลเพื่อการพัฒนา ขั้นที่ 5 การปรับปรุงและพัฒนาต่อ โดยแต่ละฝ่ายนำข้อมูลจากการตรวจประเมินไปวางแผนพัฒนาในระยะต่อไป ขั้นที่ 6 การสรุป รายงานผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มีการสรุปและจัดทำรายงานการประเมินตนเองประจำปี หรือ SAR และจัดทำรายงานประจำปี หรือ Annual Report เสนอต่อผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และเผยแพร่ออกสู่สาธารณชน จากการที่โรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย มุ่งมั่นในการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามเป้าหมายการจัดการของโรงเรียน โดยให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาชาติ มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพภายใน และตัวบ่งชี้เพื่อประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 โรงเรียนจึงมั่นใจว่าการดำเนินการระบบประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน จะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน ช่วยให้การบริหารจัดการของโรงเรียน มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และส่งผลต่อคุณภาพของนักเรียน ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นต่อไป
สอบถามงานพระราชทานสถานศึกษา อนุชนชาวไทยได้เรียนวิชา ศิลป์จรรยาประดับตน